แฟนๆกูรูคาเฟ่ครับวันนี้ชื่นชมเลสเตอร์ซิตี้กันหน่อยนะครับเพิ่งจะตกชั้นไปนะทำท่าจะขึ้นมาสบายๆแล้ว <laughs> คืนนี้มีแชมเปี้ยนชิพคู่หนึ่งนะฮะถือว่าเป็นมิดแลนด์ดาร์บี้แมตช์นะฮะระหว่างเบอร์มิงแฮมกับเวสต์บรอมวิชในเวลาตี 2นะซึ่งสถานการณ์ของแชมเปี้ยนชิพตอนนี้เล่นไป 10 เกมเลสเตอร์นำนะฮะชนะ 9 แพ้ 1 เองฮะได้มี 27 แต้มเลสเตอร์กับอิปสวิชที่ตีคู่กันมาเลยฮะอิปสวิชเนี่ยชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 25 แต้มเกาะกันมาคู่กันนะทำท่าจะขึ้นชั้นคู่กันหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอดูหน่อยอีกสัก 10 นัดนะฮะโดยเปรสตันเนี่ยอยู่ที่3ฮะก็สะดุดแพ้ 2 เกมรวดเลยหล่นไปที่ 3 ก็มี 20 แต้มซันเดอร์แลนด์ขึ้นมาแล้วนะที่ 4 มี 19 แต้มเวสต์บรอมวิช 16 แต้มลีด 16 แต้มก็เหมือนเดิมนะฮะที่ 1 ที่ 2 ขึ้นชั้นอัตโนมัติสำคัญมากนะตอนนี้เป็นเลสเตอร์กับอิปสวิชนำโด่งนะฮะโดย 3 4 5 6 ก็จะเล่นเพลย์ออฟกันคัดอีก 1 ทีมนะแต่ว่าทีมที่ชนะเพลย์ออฟนี่จะได้เงินมากกว่าแชมป์และรองแชมป์สิ <laughs> แต่ยังไงเอาขึ้นชั้นไว้ก่อนดีกว่านะก็ลุ้นกันนะฮะยาวๆฮะเลสเตอร์ตอนนี้เด่นกว่าเพื่อนเลยฮะโดย 3 ทีมสุดท้ายที่อาจจะต้องตกไปลีกวันนะตอนนี้ควีนสปาร์คนั้นเพิ่งจะมี 8 แต้มเอง 8 แต้มจาก 10 นัดลอตเทอร์แฮมหนักกว่า 5 แต้มแล้วเชฟฟิลด์เวนเดย์เละสุดขีดเลยน้องใหม่ขึ้นมาจากลีกวันตอนนี้เพิ่งจะมี 2 แต้มเองส่วนในเรื่องดาวซัลโวตอนนี้อารันอาร์มสตรองของเซาท์นำคู่กับแจ็คคลาร์กของซันเดอร์แลนด์นะฮะคนละ 7 ประตูเลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่แปลกนะนั่นหมายว่าเป็นทีมที่ดวงแรงนะฮะซีซั่น 2014-2015 ทำท่าจะตกชั้นปรากฏว่า9นัดหลังมีปาฏิหาริย์นะชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 รอดเฉยเลยจากนั้นปีถัดมาปาฏิหาริย์กว่าครับ 1 จ่าย 5,000 เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษคลาวดิโอ รานิเอลี่ครับนี่คือแชมป์ที่สนั่นหวั่นไหวที่สุดในโลกเลยนะฮะปี 2021 เบรนแดน ร็อดเจอร์คุมก็ได้แชมป์ FA ครับด้วยการชนะเชลซี 1-0 แล้วมาปีซีซั่นที่ผ่านมาก็ตกชั้นนะฮะเลสเตอร์ก็ไปได้สตีเฟนมาวีดีดีมา 7.5 ล้านยูโรนะฮะบวกกับของเดิมที่ดีอยู่แล้วนะวาร์ดี้กับอีเฮนาโชเกมลุกกระจัดเลยแล้วปรากฏว่าไปแจ็คพอตแตกฮะเคซี่แมคเคเทียอันนี้ดันมาจาก U21 นะฮะ U23 ขึ้นมาด้วยนะฮะก็ตอนนี้อายุ 21 ปี 7 นัดที่ยิงไป 4 ลูกแล้วก็คือมีดาวรุ่งที่ทะลุขึ้นมาอีกฮะดิวส์บิลลี่ฮอลลงไปก็เด่นแล้วกันยิงละ 5 ลูกนะวิเฟตเอ็นดีดีกลางแน่นปักไปได้แฮร์รี่วิงจากสเปอร์ได้เชซาเล่กาซาเดอิอันนี้ชุดรองแชมป์ของอิตาลีอยู่ 20 รองแชมป์โลกเลยนะฮะฮัมซาชุทูรี่พวกนี้เล่นดีกันนะมีจอมเก๋าอย่างมาร์คอาไบตันประคองอีกฮะหลังก็แน่นนะเวสเตอร์การ์ดคันลัมดอยวัลฟานริคาโดเปเรล่าเจมส์จัสตินนี่คอนเนอร์โคดี้หายเจ็บกลับมาอีกครับโอ้โหทำให้จัดตัวไม่ยากเลยล่าสุดนี่ที่ชนะเพสตัน 3-0 เขาจัดตัวอย่างนี้นะฮะเอนโซมาเลสกาเนี่ยจัดตัวใช้เฮอร์มันเซนตัวนี้ก็ได้มาใหม่ๆเลยโกเดนมาร์กนะฮะเลสเตอร์ที่ชอบใช้บริการโกเดนมาร์กนะหลังก็จะมีเปเรล่ากับจัสตินนะยืนแบ็คขวาแบ็คซ้ายฟาสกับโคดี้ยืนคู่เซนเตอร์กลางมีดิวส์บิลลี่ฮองวิงส์เอ็นดีดีแน่นปากเลยนะฮะข้างหน้าก็นัดล่าสุดนี่อับดุลฟาตานูนะของหน้าอายุ 19 จากสปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นตัวจริงฮะมีวาร์ดี้มา VDD พวกนี้นะฮะเอนโซมาเลสกาที่ทำท่าจะพาเลสเตอร์ม้วนเดียวจบนะฮะก็เคยคุม U21 U23 ของแมนซิตี้แล้วคุมปาม่า ครึ่งปีในฤดูในปี 2021 ตอนนี้ถามว่าเลสเตอร์ใกล้เคียงกับการเป็นแชมป์แค่ไหน เอาดูที่ร้านพูนะฮะสกายเบสนี่ให้5จ่าย4เองอันจ๋าเลยฮะอิปสวิชเนี่ย3จ่าย10ลีดส์1จ่าย6อันนี้คือ 3 ตัวเต็งที่โดดเด่นมากซาแธมป์ตัน 18-1 นะฮะซันเดอร์แลนด์ 25-1 นอริช 33 เวสต์บรอม 41 ครับถ้านับเฉพาะว่าขึ้นชั้นนะฮะ3ทีมเนี่ยเลสเตอร์เนี่ย4จ่าย1เลยฮะแบเบอร์เลยฮะอิปสวิช5จ่าย4ลีดส์1จ่าย1จะเป็น 3 ทีมนี้หรือเปล่านะอิปสวิชนี่ถ้าขึ้นชั้นนี่โอ้โหขึ้นแบบ back to back เลยครับเพราะว่ามาเพิ่งมาจากลีกวันนะฮะเซาเนี่ย4จ่าย11ซันเดอร์แลนด์1จ่าย4และนอริช1จ่าย5เดี๋ยวขอดูสัก 5 นัด 10 นัดนะฮะเอาวันนี้บอลคืน Friday Night นี่นะฮะน้าแมวขอไปที่ 3 เจ้าบ้านนะ เชื่อว่าแอตเลติกบิลเบาจะยิงอันเมเรทะลุนะฮะดูเซลดอฟจะชนะดูเซลออสนาบรูกนะฮะแล้วก็มึนเชนกัตบักฮะในบุนเดสลีกาจะชนะไมล์05ครับผม